ทุกท่านก็พร้อมนะครับทีมงาน ที่จะ ช่วยงานในช่วงเลี้ยงฉลองมงคลสมรส เอาละครับ ผมพิธีกรนะครับ ก็จะ ขึ้นเวที กล่าวเปิดงาน เลี้ยงฉลองมงคลสมรส แต่ว่า มาฟังแหล่เปิดงานซะหน่อย มาฟังแหล่เปิดงานซะหน่อยครับ ตบมือครับ บ่าวสาวเต้นหน่อยไหม สวัสดีครับทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งงานวันนี้ขอกล่าวต้อนรับด้วยความยินดีขอให้มั่งมี ทุกท่านเถิดงานแต่งวันนี้ เจ้าบ่าวส่วนฝ่ายเจ้าสาวก็สุดสวย ทั้งสวยหล่อสมกันสมเป็นคู่แท้คุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบมาเพราะทำบุญร่วมชาติเพราะตักบาตรร่วมกันทำกุศลร่วมกันผูกพันกันมาเพราะผลบุญนำส่งกุศลนำให้หล่อล้อมดวงใจให้เป็นดวงเดียวยึดมั่นในรักภักดีมั่นคงสองคนซื่อตรงที่ยืนยงมานานจนถึงวันนี้ จบแล้วครับท่าน เอาละครับ พบกันอีกแล้วในช่วงเลี้ยงฉลองมงคลสมรสเราพบกันตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่พิธีสงฆ์ แห่ขันหมากพิธีมั่น รับไหว้บ่าวสาวหลั่งน้ำสังอวยพรส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอ จากเป็น